ทำไมคนเล่นกล้ามเนี่ยชอบแนะนำให้เรากินโปรตีนคูณ 2 เท่าของน้ำหนักตัว และทำไมตัวเลขมันไม่เหมือนกัน บางงานวิจัยบอกกิน 1.1 1.2 1.8 คำตอบคืออย่างนี้ แต่ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ subscribe เราด้วยและที่สำคัญถ้าอยากจะเรียนด้วยกันสมัคร FTF หรือสมัคร Supporter ของเราสนับสนุนเราได้ครับคำถามแรกครับคือเราจำเป็นต้องกินโปรตีน 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว ทุกคนหรือเปล่าถ้าอยากจะเล่นกล้ามคำตอบคือ no ไม่จำเป็นนะครับที่มาที่ไปปริมาณโปรตีนที่เราต้องได้รับต่อวันมันเป็น range หมายความว่ามันมีระยะของมัน แล้วก็มีคำแนะนำ recommendation หรือคำแนะนำเนี่ยหลากหลายมาก 0.8 1.1 1.2 1.4 1.5 1.6 1. ไปจนถึง 3 ถึง 4 กรัมต่อน้ำหนักตัว เห็นไหมครับว่าเป็น range ที่ค่อนข้างกว้าง เนื่องจากว่ามันมีหลายงานวิจัยนะครับ ทีนี้คำถามต่อไปคือแล้วเราต้องกินโปรตีนกี่กรัมต่อน้ำหนักตัว ถ้าอยากจะสร้างกล้ามเนื้ออยากพัฒนากล้ามเนื้อก็มีหลายคำตอบเอาแบบ minimum งานวิจัยปัจจุบันก็พบว่าประมาณ 1.2 ถึง 1.4 เนี่ยนะครับเป็นตัวเลขที่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ หรือจะเพิ่มไป 1.6 จนถึง 2.2 ก็ได้เช่นกันเป็น range ช่วงกว้างที่ทำให้เราเห็นภาพว่าสามารถดัดแปลงตามความเหมาะสมของเราได้ครับทีนี้คำถามคือแล้วไอ้2กรัมเนี่ยมาจากไหนนะครับจริงๆก็ย้อนกลับไปหลายสิบปีแล้วนะครับมันก็มีคำแนะนำประมาณนี้ว่ากินเท่าน้ำหนักตัวประมาณ 2 กรัม แต่ต่างประเทศเนี่ยด้วยความที่เขาใช้หน่วยเป็นปอนด์ใช่ไหมครับหน่วยเป็นปอนด์เขาจะบอกว่ากิน 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 ปอนด์ซึ่งมันก็คือประมาณ 2.2 กรัมคือมนุษย์เนี่ยชอบตัวเลขกลมๆ psychological rounded number คือตัวเลขที่มันกลมๆมันจำง่าย ก็เลยแนะนำเป็น 2 กรัมเนี่ยติดๆต่อๆกันมา แต่ถ้าไปดูงานวิจัยจริงๆเนี่ยมันจะมีงานวิจัยที่ศึกษาเป็น range คือมันไม่ได้ 2 กรัมเป๊ะๆนั่นเองครับคำถามที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้นะคือแล้วทำไมตัวเลขมันไม่เหมือนกันทำไมบางงานวิจัยบอกกิน 1.1 1.2 1.8 อะไรพวกนี้ได้คำตอบคืออย่างนี้ ความต้องการโปรตีนของแต่ละคนนะเป้าหมายแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน กิจกรรมต่อวันของเราก็ไม่เหมือนกัน รวมไปถึงอายุเพศแล้วลักษณะร่างกายมวลกล้ามเนื้อไขมันต่างๆของเราก็ไม่เท่ากัน ทีนี้พอตัวแปรมันเยอะมากนะครับมีตัวแปรอื่นๆ ที่เราอาจจะไม่รู้หรือวัดไม่ได้ประเมินไม่ได้ด้วยเนี่ยนะครับนักวิจัยก็เลยไม่สามารถที่จะบอกว่า2 กรัมเนี่ย the best ดีที่สุดสำหรับคุณแน่ๆในเชิงปฏิบัติเนี่ยมันก็เลยไม่มีตัวเลขที่เป๊ะๆว่าสรุปเราต้องกินเท่าไหร่คำถามต่อไปครับคือถ้าเกิดกินไม่ถึงหรือกินเยอะเกินไปเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขปริมาณโปรตีนเหล่านี้มันเป็นตัวเลขสำหรับคนที่ออกกำลังกาย และอยากจะฟิตหุ่นดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าโอเค เราไม่ต้องการมีกล้ามไม่ต้องการฟิตหุ่นเนี่ยนะครับเราจะลดปริมาณโปรตีนลงมาเช่นประมาณ 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัวก็สามารถที่จะกินได้ ทีนี้คำถามคือแล้วถ้าเกิดกินเยอะเกินไป หรือบางทีอาจจะกังวลว่าเฮ้ยกินพวกนี้แล้วเนี่ยจะส่งผลเสียต่อสุขภาพหรือเปล่า อันนี้เป็นคำเตือนหนึ่งที่ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วนะครับการกินโปรตีนสูงมากๆ มันจะส่งผลต่อร่างกายมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะกินแล้วเกิดผลเสีย บางคนที่สุขภาพดีก็อาจจะกินแล้วไม่เกิดผลเสียอะไรเลย งานวิจัยก็ยังไม่ได้ฟันธงเช่นกัน ดังนั้นคำแนะนำคืออย่าสุ่ม4สุ่ม5เติมโปรตีนเข้าไปยัดตุ้มเดียวเราจะไม่เดาว่าตัวเองเนี่ยนะครับสุขภาพดีแต่เราต้องไปตรวจสุขภาพให้ชัดเจนก่อนว่าโอเคเราไม่ได้มีความเสี่ยงเป็นโรคนั้นโรคนี้ปรึกษาแพทย์ก่อนจะปรับการกินทุกครั้งเพราะสิ่งที่น่ากังวลที่สุดนะครับคือการเดาว่าเราสุขภาพดีแล้วไปเปลี่ยนรูปแบบการกินนะครับแล้วมาพบทีหลังเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับสิ่งที่เราเรียนรู้จากคลิปนี้ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณโปรตีนที่เราต้องได้รับต่อวันเนี่ยมันยืดหยุ่นได้กินบางวันน้อยบางวันมากแต่ขอให้เรากินโดยรวมแล้วโอเคมัน 1.2 1.4 1.6 2.2 แล้วแต่ว่าเราสะดวกกินแค่ไหนทดลองกับตัวเองดูรวมไปถึงสำคัญมากการตรวจสุขภาพก่อนที่จะกินโปรตีนสูงนี่ก็สำคัญนะครับอย่าเดาเอาเองว่าเราเนี่ยสุขภาพดีเพราะว่าเราอาจจะมีโรคต่างๆที่ซ่อนอยู่ก็ได้นั้นเนี่ยอยู่ดีไปกินโปรตีนแบบ <laughs> เยอะมากเลยก็ไม่แนะนำเช่นกันอยู่ในความพอดีและอยู่ในความเหมาะสมและอยู่ในเหตุและผลนะครับทีนี้นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วงานวิจัยต่างๆเนี่ยที่เขาเจอว่า 1.2 กรัม 1.4 กรัม 2 กรัม 2.4 3.5 4.4 กรัมต่อน้ำหนักตัวเนี่ยเขาทำยังไงเขาไปคัดเลือกคนกลุ่มไหนนักกีฬาออกกำลังกายยังไงเรามีการสรุปงานวิจัยต่างๆเหล่านี้ให้ในกลุ่ม FTF ละเอียดมากนะครับบอกเลยว่าถ้าชอบอ่านงานวิจัยแล้วไม่อยากไปเสียตังค์อ่านงานวิจัยต่างประเทศแพงๆมาสมัคร FTF นะครับบอกเลยว่าจะคุ้มมากหรือถ้าใครที่อยากจะดูวิดีโอสรุปงานวิจัยสนุกๆนะครับทุกสัปดาห์เจาะลึกแค่เดือนละ80กว่าบาทก็สามารถสมัคร supporter ของเราได้นะครับสำหรับวันนี้หวังว่าจะได้ความรู้และเจอกันใหม่ใน episode หน้าครับ